FC เฮกันสนั่นเลยครับคุณผู้ชมสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งผลหวยลาวพัฒนาวันนี้เลขที่ออกคือ 818887 ย้ำ 818887 ซึ่งแนวทางนะครับของอาจารย์บอสสายมูนะครับตรงเป๊ะทั้งบนทั้งล่างเข้า3ตัวแตก3ตัวเลยครับคุณผู้ชมโดยที่จารย์บอสสายมูนั้นนะครับให้แนวทางมานะครับไปตรงกับเลข2ตัวก็คือ7887ล่างคือ88นะครับแล้วก็ไปตรงที่7887ข้างบนนะครับแล้วทีนี้นะครับจารย์บอสสายมูให้เลขมาก็คือ1878นะครับแล้วตัด3ตัวคือ878ทีนี้นะครับ3ตัวนี้ไปตรงกับเลข887ครับคุณผู้ชมนี่คือ เลขจากสำนักจารย์บอสสายมูครับเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็แตก3ตัวได้นะครับคุณผู้ชม FC เฮกันสนั่นเลยครับสำหรับงวดนี้ครับ นี่ก็เป็นผลงานชิ้นโบแดงของสำนักจารย์บอสสายมูเลยครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากได้แนวทางเด็ดๆแบบนี้นะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆมีอีกหลายสำนักแล้วก็มีแต่สำนักเด็ดๆรวมถึงแนวทางเด็ดๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยครับสวัสดีครับ